สวัสดีครับ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า สามสิบหก แรงครับผม L สามหกศูนย์แปด S P ตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของ สามสิบหก ครับ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าเก้า ครับผม สภาพพร้อมใช้งานตัวรถสีสันเดิมครับผม ยางสวยสีเส้นครับ รถเครื่องเดิมรถไม่เคยตัดท่อนครับผม เกียร์ไม่เคยเปิดครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ยางหลังสวยๆเลย อุปกรณ์มีด้านหน้าตราช้างผานหลังเป็นผานห้าตราช้างเช่นกันครับผม คันนี้เลขไมล์มา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์ หนึ่ง กิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สาม กิโล และห่างสี่แยกบ้านจันทร์ เจ็ด กิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ สินค้าเป็นขายสดนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ